สวัสดีครับ เที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจวันนี้อยู่ท่ามกลางสายฝนเย็นๆนะครับที่ออนใต้ฟาร์มอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะวันนี้จะมาดูกันว่าแนวทางในการทำเกษตรอินทรีย์ของออนใต้ฟาร์มที่นี่เขามีอะไรน่ารักน่ารักให้เราดูกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับพี่โยครับ
สวัสดีครับพี่บอย
โอ้ออนใต้ตอนนี้เย็นสบายมากเลยนะครับ
มาพร้อมกับสายฝนวันนี้ออนใต้บ้านจุ้มเมืองเย็นต้อนรับพี่บอยครับมาที่ออนใต้ฟาร์มวันนี้ครับ
ครับออนใต้ฟาร์มเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็เราก้าวเข้ามาปีนี้ปีที่ 9 แล้วนะครับที่ทำเรื่องเกษตรอินทรีย์
อืม ใช่
สิ่งที่เราเห็นได้ชัดที่สุด แล้วก็สิ่งที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวก็คือในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
ครับ อืม
อาหารปลอดภัยถือว่าเป็นเทรนด์ที่คนส่วนใหญ่ใส่ใจโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ด้วยครับ
ครับ อ่า
อย่างออนใต้ฟาร์มเองเราก็ทำสวนเกษตรอินทรีย์มาตั้งแต่เริ่มแรก
เริ่มต้นอยู่แล้วครับ
แล้วก็เสิร์ฟอาหารเหนือพื้นบ้านรสชาติ original ให้กับนักท่องเที่ยวที่นี่เรียกกันได้ว่าเป็น
อืม
farm to table กันเลยทีเดียวครับพี่บอย
อ่า
เตรียมอาหารอร่อยๆไว้ให้พี่บอยด้วย เดี๋ยววันนี้มีเมนูใหม่ๆที่เอาวัตถุดิบพื้นบ้านจากสวนเลย แล้วก็มาปรุงรังสรรค์เป็นเมนูใหม่ๆ
อ่า เดี๋ยววันนี้เราสองคนนะครับจะพาไปรู้จักออนใต้ฟาร์มในมุมของอาหารนะที่เป็นอาหารแบบปลอดภัยเกษตรอินทรีย์ว่าวันนี้พี่โยจะมีวัตถุดิบอะไรเอามาทำเมนูอะไรให้พวกเราทานกันบ้างเนาะ
ก็
เดี๋ยวขอตัวไปเก็บผักอินทรีย์เนาะของออนใต้ฟาร์มกันก่อนครับ
ครับ ปกติเราจะใช้สเปรย์กันยุง แต่อันนี้เราปลูกตะไคร้หอมไว้
อ๋อ โหนี่กลิ่นเดียวกันเลยนะฮะกับสเปรย์กันยุงที่เราฉีดๆนะ
ใช่ครับ ไม่ต้องไปสกัด คือมันมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ในตัว
อ่า
แล้วก็
ยุงก็จะไม่มา
ขยี้ขยี้ใส่กระเป๋ากางเกงไว้ครับ ที่นี่ก็จะเป็นสวนผสมผสานพี่ก็มีทุกอย่างที่เราจะใช้จำเป็นใช้ในครัว
ครับ อืม
เราทำอยู่ในวิถีชีวิตอยู่แล้วนะครับอย่างออนใต้ฟาร์มเราปลูกผัก
ครับ
แล้วก็เราบริการอาหารนักท่องเที่ยวที่นี่ซึ่งก็เป็นจุดเด่นที่เราดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาทานอาหารเหนือพื้นบ้าน
อืม อืม อย่างแปลงตรงนี้คืออะไรครับพี่โย
อันนี้ ต้นตูนมันเป็นอาหารพื้นบ้านมีอยู่ในทุกครอบครัว
ครับ
ก็ได้พัฒนาเมนูใหม่ในวันนี้จะทำเมนูพิซซ่าตูน
ครับ ใช้ตรงไหนไปทำของตูนพี่
ก็จะเป็นก้าน
ครับ
อ่อนๆของตูนครับ
ครับ
ก็จะ
อืม
ได้ texture คุณสมบัติของต้นตูนมันก็จะมีรูพรุนคล้ายๆฟองน้ำอยู่
อ่าฮะ
เวลาเราเอาไปปรุงด้วยน้ำยำเนี่ย มันจะดูดซึมเข้าไป
อื
ก็จะได้ texture ความอร่อยของก้านตูน
ม น้ำลายสอทีเดียว <laughs>
ดอกไม้บางอย่างก็ล่อแมลง
แบบนี้ อ่า
บางอย่างก็กินได้
ครับอย่างนี้กินได้เหรอครับ
กินได้ครับก็ดอกดาวกระจาย
อืม
ทางเหนือเรียกคำแพแล
ทำได้แหละ
<laughs>
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จัดกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการฝึกอบรมอาชีพประจำปี 2565 ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับสตรีจังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 15-17 สิงหาคม 2565 จำนวน 3 รุ่นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กลุ่มสตรีนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพและสร้างรายได้ให้กับครอบครัวพร้อมทั้งนำความรู้ไปต่อยอดการรวมกลุ่มในชุมชนและพัฒนาให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
เชื่อว่าอาหารที่ปลอดภัยมันทำให้พวกเราทานในสิ่งที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ อืม ครับ
พืชผักพื้นบ้านส่วนใหญ่ มันมีความอร่อยมีรสชาติแต่คนไม่รู้จัก
อืม ครับ
ผมเลยเลือกเอาพืชผักพื้นบ้านวัตถุดิบดีๆที่เราปลูกเองจากและก็จากในชุมชนออนใต้เนี่ย
ครับ
มานำเสนอเป็นเมนูต่างๆที่ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวแล้วก็ทานชิมที่นี่นะครับปกติเนี่ยพืชผักต่างๆถ้าเราไปขายในตลาดอย่างเดียวเนี่ยแค่กำละไม่กี่บาท
อืม ครับ อืม ครับ มูลค่าไม่กี่บาท
แต่เราเอามาทำเมนูอาหารต่างๆให้
ครับ อืม
นักท่องเที่ยวหรือให้คนที่อยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มเนี่ยผมคิดว่ามันสร้างมูลค่าสูงสุดให้พืชผักนั้น
ครับ ครั้งหน้าเที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจ.จะพาไปเที่ยวฟาร์มเกษตรอินทรีย์ของเชียงใหม่ที่ไหนอีกต้องคอยติดตามชมนะครับเพราะยังมีอีกเยอะเลย
ใช่ครับ
ที่จะนำเสนอนะครับวันนี้ผมและพี่โยลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ